สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่หมิวอีกเช่นเคยนะคะ ในกิจกรรมสร้างฝันสร้างคิดนะคะค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะเราก็มีกิจกรรมดีๆมาฝากน้องๆกันอีกเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้เราก็มีกิจกรรมที่เกี่ยวกับการทดลองวิทยาศาสตร์นะคะค่ะ นั่นก็คือนะคะเกลือจอมพลังค่ะค่ะ แต่เอ๊ะเกลือจอมพลังมันจะมีพลังยังไงนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปทดลองกันนะคะ เรามารู้จักอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองกันก่อนนะคะ อย่างแรกนะคะก็จะมีเกลือค่ะ เกลือนี่ก็จะเป็นเกลือแกงนะคะ เอาไว้ทำกับข้าวนะคะ 2ค่ะไข่ค่ะ ก็เป็นไข่ไก่นะคะ จะเป็นไข่ดิบนะคะ 3น้ำค่ะ และสุดท้ายก็จะเป็นขวดโหลนะคะ ขวดที่เราใส่น้ำนะคะ เราก็มาเริ่มทดลองไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็นำไข่ไก่นะคะ ไข่ดิบ ใส่ลงไปในขวดโหลทั้ง2ใบนะคะ เราก็สังเกตดูว่าไข่ทั้ง2ใบนะคะ ที่ใส่ในขวด2ใบนี้ มันก็จะจมนะคะ อันที่2เราจะนำเกลือแกงนะคะ มาใส่ในขวด1ใบ แล้วก็นำเกลือใส่ลงไปนะคะ ค่ะพอใส่ไปแล้วเราก็คนนะคะ คนให้เกลือละลายนะคะ คนเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเกลือจะละลายค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆสังเกตนะคะ ค่ะพอเกลือละลายหมดแล้วนะคะ เราก็มาสังเกตนะคะ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้น เป็นยังไง ขวดใบแรกนะคะ ไข่ก็จะลอยขึ้นมานะคะ ส่วนขวดใบที่สองไข่จะจมนะคะ เนื่องจากว่าขวดใบแรกนะคะ เราใส่เกลือไปอะค่ะ เพราะว่า ไข่นะคะ มันมีความหนาแน่นนะคะ น้ำจึงไม่สามารถพยุงนะคะ ให้ไข่ลอยได้นะคะ แต่เมื่อเราใส่เกลือลงไปนะคะ ไข่มันก็จะลอยสูงขึ้นนะคะ จากขวดนะคะ เนื่องจาก น้ำเกลือนะคะ มีความเข้มข้นนะคะ มากกว่าน้ำค่ะ จึงทำให้ไข่นี้ลอยขึ้นมาได้ค่ะ ค่ะสำหรับการทดลองทั้งสองใบก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ ค่ะสำหรับการทดลองนะคะก็ได้สิ้นสุดลงแล้วนะคะ เป็นไงกันบ้างคะน้องๆ ง่ายหรือเปล่าคะทำได้กันไหมเอ่ย ไข่ลอยกันไหม น้องๆก็ลองนำ อย่างอื่นมาทดลองดูก็ได้นะคะ ว่ามันลอยหรือไม่ลอยอย่างเช่นแบบกระดุมลูกปัดอะไรพวกนี้ก็ลองมาใส่ดูนะคะ ลองใส่แล้ว แล้วก็ลองถ่ายรูปมาอวดกันนะคะ ว่ามันลอยหรือว่าไม่ลอยหรือว่ามันเป็นยังไงนะคะ ค่ะสำหรับ วันนี้นะคะ สร้างฝันสร้างคิดนะคะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ค่ะแล้วมาพบกันใหม่นะคะ ในวันเสาร์เวลาบ่าย 2 โมงนะคะ แล้วอยากรู้ว่าสัปดาห์หน้านะคะ จะเป็นกิจกรรมอะไร อย่าลืมติดตามชมนะคะ ทาง Facebook นะคะ mhsICT Fanpage ค่ะ หรือว่าค้นหาอุทยานการเรียนรู้แม่ฮ่องสอนนะคะ ค่ะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กับพี่ด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ